สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน
เอา
เอา
ไอ
เอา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 
สวัสดีค่ะ
รับไหวนะครับรับไหวเนี่ยนักกีฬาเขาท่าไงยังสิทุกคนดี
เอ้าฟาดกล้ามไหมค่ะ
ปาด
ให้
เรียนอีหยังนี่ ว่ากีฬาอีหยังแหม่โอ้ยโชว์กล้าม โอ้โชว์กล้าม
ยกน้ำหนัก
โอ้ลดน้ำหนักยกน้ำหนัก ที่ไปใช้ก่อนนี่
ที่ไปเตรียมความนะครับ
โอ้ยไปเตรียมความว่า
ครับผม
ปาดทีมตลกปีนี้ขึ้นแน่นอนแต่ว่า
ครับเป็นยังไงครับ
อ๋อพี่น้องตารุ่นตอนตอนต่อไปครับผมจีพาไปหาแต่ละผู้แต่ละคน
ครับ
ไปอาจารย์เข้า
ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องมาแล้วสมาชิกคนที่สองใหญ่หวกก็มาติ
อืม ยิมนาสติกค่ะ
เอาเยี่ยมนาสติยังทอมาทองปองแท้มาคนคนมีลูกแท้
ลงพุงค่ะลงพุง บ่ได้ช่วงนี้บ่ได้เล่นกีฬาบ่ได้เล่นกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอน
เอาลงพุ่งยังพุ่งมาอยู่ทำแท้ ปาดเอากลัวเป็นกลัวเป็นผ่าหำอีดีตัวนี้
ทำนี่ลีนตัวเนาะเนี่ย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 เดี๋ยวจะมาหาใบ
อย่าหันไปหาอันเมียเซียว
แล้วก็เหลืออยู่นะเอิร์กได้บ่
มึงก็ได้เตียงตัวโป้โป้ไปหันไปหาเมียเซียวเลย
กูจิต แต่ที่ไหนกูยังอยู่จนนี่
เมียเซียวอันเธอที่รักบอกเขาเนี่ยเขาว่าเตียบจังไหนว่าแต่ผู้เธออยู่วงการหมอลำวงไง
กูจงเคย
กระเทย
จำเลย
พาแล้วไง ก็เลยบ่ได้แปลงเดียว
มาช่วยด้วย
เอาพาแล้วอีหลี
บ่เชีย บ่เชีย
เอาอีหลีพาแต่อายุสิบแปด
เออพาเก่าคือเก่าล่ะเธอ
พาแต่มือเกิด
บ่พาตอนอายุสิบแปดจบมหกกับพาเลยมันเส้นสิบแปดปี
บ่
เออ พาเก่าคือเก่าล่ะเธอ
เจ้าไปไว้ ฮะเจ้าปาดออกเจ้าไปไว้ใส่
ต้องเขียนต้องกับประชาชนเอาเจ้าไปเบิ่งบ่เชื่อสิ
เจ้าไปเกียนเป็ด
เอาของอีหลีที่ว่าเชื่อสิ
เออ พาเก่าคือเก่าล่ะเธอ เนี่ยเดี๋ยวมากแล้วเนาะ
โตปากนะฮะ
เอาไปเกียร์เป็นคนของหมอ
แซ่แซ่หันหนาวเนี่ยกูถ่ายแบบปุ๊บ ยูทูบ แม่นเบิร์ดตีเนี่ย
ฮะ
แม่นเบิร์ดตีเนี่ย
แม่นเบิดล่ะคะ
ยี่
กูขี้เดียดเจ้าของเงี้ยเงี้ย กูบอกซื้อซะกูขี้เดียดเจ้าของคักอีหลีรับสภาพเจ้าของบ่ได้เลย
เออ
ให้มันคือกันได้สองขังเลยวะ
เอาพี่น้องไปเบิ่งสมาชิกคนต่อไป
จุดเทียนนี่บันจุดเทียน
ดารากับมาพี่น้อง ดาราจากต่างประเทศเบ้ากิ้ง
โอ้เบากิ่งมา
อันนี้เป็นยังครับนักกีฬายังไง
เราทะเลียน
นักกีฬาว่ายน้ำตี
ไอ้บอลเราคนทะเลียน
นี่เกียรติส่งกูแน่คือวันบ่ นี่หยังหน่อยว่าทายคักใจเนี่ยถือว่า
นี่ครับพี่น้องนักกีฬาอีกคนหนึ่งเอาพี่น้องเดี๋ยวสิตัดปลาปีกนักกีฬานะครับผม
เออแล้วก็
เอาแม่ผู้ชายเนาะ
อืม
แม่เพื่อนซื้อเดี๋ยวจะไป
อุ้ยขี่โผล่มาลุมอยู่ลึกแท้เลี้ยงในจักตัวละปลายนะ
ไม่หยัง
มันเลือกหลายนะ
ใส่ไหมคะ
พ่อไปวัดอายุพี่
เอาก็เอาน่วมบอก
ลืมตัวละ
เจ้าน่วมดีพี่
โอ้ยกวาดเลย วางไว้ใช้ส่งได้อยู่ เรื่อย
พี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเริ่มแล้วมันที่ตลก
ห่วย เอาน้ำบักตื้อต้องเขาแล้วนะน้ำบักตื้อต้องเขาแล้วนี่ต้องแต้งต้องแต้งต้องแล้วนี่
ล่มเมื่อวานมันก็ย่างเสียแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ บัตรเพียทั้งพี่โอ้ยปอบมึงเอ้ยแล้วบังอกมาเก มันเป็นนักกีฬาหรือโอ้ยว่าเป็นงัวแม่ม่านไปหาเมื่อย
เปิดไม่กัน
เออบางอย่างนึงก็คือเจงจู่แม่ใครนี่ไม่ยังใหญ่
อุ้ยเต็มคาราเบล
อยู่ ไม่ยังเต็มคาราเบล
อืมมัน
เฮ้ย
อีจังไหนควายตัวนี้
เฮ้ย นักยิมสติกลีลาบ่เนี่ย
จ้ายิมนาสติกลีลาจ้า
บาท ไปได้มาปีพศใดเนาะมันคือโบสคือพ่อแต่น้อยอีพ่อ
ปีพศสามสิบโอ้ยอีพอเจ้าไหนเอิ้นไปเมืองหนาเมืองตาเนี่ยเป็นหยัง
เอาติโอ้ผู้ยิ่งบ่โอ้ได้มาปีพศใดน้อยอีแม่
จ้า สามสิบจ้า
สามสิบ
จ้า
อ่าบักวังหันหกเจ็ดอันนี้สามสิบคิดศักราชติ
จ้า คิดจะชักกระดาษคือกันน้ำมันล่ะ
เฮ้ยของเขาตีออกวิทยุเจ้าออกใส่คือไม่มีผู้ใดเห็น
โอ้ยโทรทัศน์นี่มันเชยวิทยุนี่มันเก่า
เออ อ๋อ
อีฉันนี่เต้นออกหนังสือพิมพ์นะคะ
โอ้ ปาดเถอะออกมาง่ายเลยตัวในหนังสือพิมพ์
จ้า
โอเคอ่าเถอะจะไปเห็นจะไหนเจ้าจังได้แชมป์เหรียญทองซะเด้ให้ถาม
ไอ้
โอ้
จังบัตรนะ
ยฉันไม่อยากพูดนะคะ
แนวไหน
เจ้าเห็นตึกสิบเจ็ดชั้นบ่
ตึกสิบเจ็ดชั้น
เออนั่นล่ะอยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพ
เฮ็ดจังไหน
เขาเห็นมาท่านแล้วนะ
โอ้
มาตั้งหัวคักแต่น้อยายสายเนาะ
มันไปว่ามาหาตาแตกหยังซะเด้
โทษต่อการนักกีฬาค่ะ
ไม่หนังยากจ้า
ยายสายมาตั้ง
จ้า
ใครอองรองอยู่นี่มันเสริมเอาบ่ค่ะ
หัวคักแต่คุณยาย
ไม่ได้เสริมจ้า
อ่าเฮ็ดจังไดค่ะเจ้าฉันเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้ลักษณะนี้
เป็นยังไง
ที่แรกจะว่าสิเฮ็ดนมแม่นบ่
จ้า
มันได้ลงขี่โพ มันเลยกลายเป็นจังซี่ได้บัด
เป็นแนวไหน
สันปันและโบขี่โพปลาลูกตับนี่
เฮ้ยมันบ่แม่นซิลิโคนเขา
โอ้ยแสนหลุยอีหลีเนาะ
เออ
แน่
จะบ่จากอีหลีติเดียวเลย
บ่
มันเป็นขี้โพหัวโบกงปองตัวนี้คนเป็นสร้างตัวเนี่ย
โอ้เป็นสร้างค่อยเด้เนาะ
เออเป็น เอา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 โอ้ยนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกพอได้
จ้า
เออเป็นจะได้จะได้มาเสียสินครับป่านนี้เถอะวะ
ตกสูง
เต้เอาลองมึงดูตอนเจ้าไปได้เหรียญทองเจ้าเห็นได้จะจะได้เหรียญทอง
เฮ็ดจังไหนวะตี
เออตอนแข่งนั่น
ขอ
ขอเพลงนะอาจารย์ขอเพลงนะ โอ้โหนี่คือยิมนาสติกลีลา อันนี้คือท่าหมากระดก
<laughs>
เฮ้นี่เตะขาไปข้างหน้า
เออ เออ
เมื่อไปมากๆมันคือแดนเซอร์นะมันเอาเฮ้ยจะเอาเฮ้ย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 
เออ
เอาเอาเอา นักโอลิมปิกยิมนาสติกแสลง โอ้ยเนาะ
ล่มบ่ล่มซื่อๆหำแปะ
เอาละ เอาสีเขากันเออแม่มันขึ้นละบาดมันขึ้นกระเทียนนึงเราสอกแตกเวิด เออ เอา มันเป็นตะกินมันจะได้กินเขาไม่น้ำเขาบ่เนี่ย
คือบ่เทียงแล้วบัดนี้
เออเอาเอาจังสิ ข่อยเสื้อแล้วล่ะว่ามูเจ้าได้เหรียญทองมามูนี่ก็ได้เหรียญทองมาคือกัน
ค่ะ
เอาสิได้มาละก็ดีคือกันละ
เฮ็ดจังไดค่ะ
มาลองเพลงให้พี่น้องฟังแน่เอาลุกขึ้นเขาแถวเขาแถวลุกขึ้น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 เร็ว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 ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ยนั่งซื่อๆอยู่บัด
ทุกข่อยเป็นกองเชียร์ไหม
ให้ร้องเพลงต้องการเบิดมูเจ้าแพ้แต่โอลิมปิกมูเจ้ามีความสามารถ
โอ้ยเศร้าในอีเสียเซน
จะเอา มัน
ยางแม่มันยังกระรอกกระเดียแท้
มันลมมันลมแสลกสองเทื่อเรา
มันลมทับสิ่นจากของนี่เนาะ
เออก็ยังว่าโอ้
สมมาถืออีขนเถอะโบจัง
อามึงเอ้ยมันคือแมงหมาแม่ใครเนี่ยซะเด้อเอาเขาแถวทำแม่
อีปอบนี่จะมาพอบอีหยังเนาะสุดกับว่าใส่น้ำมู
เป็นซื้อซาลาจะไหนมันกินเขาวะเนี่ยเอาจังสี่ดอกว่าแม่นยังดอกเสียหายพากันร้องเพลงพี่น้องพามวลพาเซินปกติร้องเพลงทั่วไปนักร้องเขาก็หลายแล้วบ่อยากเอา
ค่ะ
บ่อยากเอาแนวนั้น
เอาแนวใด
สิเอาง่ายๆเลยขอเอ้ยคำไหนขึ้นมาโมเจ้าร้องให้ได้เลยคำไหนนี่คือพยัญชนะตัวไหน
อ๋อ
เข้าใจบ่
ค่ะ
อ่าอ่าหม้อมาดอเด็กกอไก่ฮอนหูยังสิเอ้ยขึ้นมาได้ผู้ใดร้องได้ ถือว่าผู้นั้นสุดยอดแต่ว่าเสียร้องสู้คน
ค่ะ มีรางวัลบ่ค่ะ
รางวัลมีไปเอาอยู่หลังห้านเดี๋ยวเซลให้
เอาก็บ่ให้จังหนาฮะ
ให้ท่านหาเพราะใดต้องร้องเพลงสากลนักร้องเพิ่นสิออกแล้วฟ้าวร้องอ้าวเอา คอยสิเอ้ยพยัญชนะหนึ่งขึ้นมาให้ผู้เจ้า ร้องตามที่คอยบอก
ค่ะ
อ่าอ่าคำแรกเลยพยัญชนะตัวแรกคือจอจานเอาเพลงที่มีจอจานขึ้นต้นก้อนโดยจอจาน
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละ
โอเคผ่านผ่านผ่านเออเอาเพลงที่ขึ้นต้นด้วยจอจาน
จากกันวันออกพรรษา ทุกทีพรรษาน้องก็ยังเฝ้าคอย ไปละคอยอ้าย
โอเคผ่านผ่านผ่านเอาจอจาน จองจองจอจอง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 จองจอจองจองจองจอจองจองโอเคผ่าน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 หากินง่าย
เอาปานจังไหนมันว่าเป็นจอจองจองแล้วแบบเพลง
เอากระจอจอจองจองมันดังในติ๊กต็อก
นี่นะครับพี่น้อง
จอจองจองแม่งว่ามันละ
เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆของตลกนะครับผม
เอาจอจาน
นี่ขั้นเสียวจ่า